ช่วงสุดท้ายครับของคิวทอง OnTv ครับเป็นช่วงที่คุณพลาดไม่ได้ครับก็คือเทคนิคสนุกเกอร์ครับ
ครับผมเป็นช่วงที่คุณจะพบกับโค้ชต่ายนะครับคุณชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์นั่นเองครับมีเทคนิคนะครับในจุดน้ำเงินนี่แหละนะครับมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ครับ อ่า หมุนไปหมุนมา
มาดูว่า นะครับแต่หมุนไปหมุนมาเนี่ยครับ ไม่งงนะฮะแต่ว่าคุณจะได้หลากหลายอารมณ์นะครับกับเทคนิคที่ทางโค้ชต่ายนั้นมอบให้นะครับ
<laughs> ใช่นะครับ อืม ใช่ครับแล้วก็อนาคตข้างหน้านะครับนอกจากเทคนิคที่อาจารย์ต่ายเนี่ยได้นำคือคือสอนให้ลูกศิษย์อยู่แล้วและนำมาเผยแพร่ออกไปทางรายการของเราเนี่ยอาจารย์ต่ายก็จะถ้ามีช็อตผิดพลาดในเวทีระดับโลก
ครับ
เราจะให้อาจารย์ต่ายเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็วิธีแทง ว่าลูกในลักษณะแบบเนี้ย
อ่า
ควรจะไปยังไง
อ่า อ่าครับ
อ่านะครับก็คอยติดตามกันนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรไปดูครับเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่าย พิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย สนุกเกอร์แสงโสมซิกเรต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่าย พิจิตรครับในตอนที่ผ่านๆมานั้นผมก็แนะนำนะครับลูกตบฟรีไปแล้วลูกกันอะไรไปแล้วนะวันนี้ก็ จะมาแนะนำลูกการแทงเข้าเบรกนะครับซึ่งดูเหมือนจะเป็นธรรมดาแต่จริงๆแล้วไม่ธรรมดานะบางท่านอาจจะเห็นมืออาชีพทางถ่ายทอดทางโทรทัศน์เขาแทงแล้วเหมือนลูกง่ายมากเลยจริงๆแล้วทุกอย่างล้วนแต่ต้องฝึกฝนนะฮะเพื่อเพิ่มทักษะนะครับอย่างเช่นลูกนี้ครับ สมมุติตำแหน่งกินแดงมาแล้วตบแดงครับขาวอยู่ตรงนี้ นะครับ ตำแหน่งนะครับอยู่ตรงนี้กินน้ำเงินก็ค่อนข้างยากหลุมมุมจะแคบนะครับมีแดงให้เล่นก็คือหนึ่งลูกสองลูกนะครับสามลูกอยู่ตรงนู้นนะครับ ลูกนี้ผมจะเลือกแทงเหลืองครับเหลี่ยมประมาณ สามจุดสี่ หรือว่าก้ำกึ่งมากกว่าน้อยกว่านิดหน่อยได้นะครับผมจะบังคับขาวนะครับแทงเหลืองครับเข้าผ่านหนึ่งชิ่ง วิ่งมาสองชิ่งเข้าปลายจมูกอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกพื้นฐานและเป็นลูกที่น่าน่าใช้อย่างยิ่งเพราะว่าการแทงสนุกเกอร์นั้นคุณต้องแทงขาวให้หนีชิ่งหรือต้องผ่านชิ่งเพื่อให้ขาววิ่งออกจากชิ่งนะครับแต่ถ้าขาววิ่งหาชิ่งนั้นโอกาสที่ขาวจะวิ่งมาติดชิ่ง สูงพอใกล้ชิ่งหรือติดชิ่งแล้วลูกต่อไปในการบังคับขาวจะยากแล้วครับแม้กระทั่งลูกตบเดี๋ยวคอยชมดูนะครับเหลี่ยมนี้อ่าเหลี่ยมประมาณ สามจุดสี่ ครับจุดที่ใช้นะครับลูกนี้คุณต้องใช้ ซี เก้า นะครับแทงที่กลางขาวนะครับด้านซ้ายนะครับหรือว่าแทงกระแทก side ถ้าศัพท์ชาวบ้านก็เรียกกระแทก side นะถ้าดูตามกราฟิกนะฮะ จดคิวไปที่ ซี เก้า นะไม่ถึงเก้านาฬิกานะครับ ซี เก้า คือ side ซ้ายหนึ่งหัวคิวนะถ้าคุณ side มากนะขาวเข้ามาแล้วอาจจะมาขนอนน้ำเงิน นะครับ แทง C ธรรมดาขาววิ่งนี่อาจจะมาหลุม เรา side หนึ่งหัวคิวเพื่อให้มันเลยหลุมมาหน่อยเพื่อเข้าตรงนี้ นะทิศทางที่ควรจะเป็นจะอยู่ตรงนี้แถวนี้ครับ เพื่อกินแดงใต้ชมพูสองลูกนี้เดี๋ยวลองชมดูนะครับ เหลี่ยมประมาณ สามจุดสี่ นะครับมากกว่าน้อยกว่านิดหน่อยได้ครับ ใช้จุดที่ ซี เก้า นะครับ จะสังเกตครับผ่านสองชิ่งนะครับ ตรงนี้เบาไปนิดนึงนะฮะถ้าแรงหน่อยก็สวยนะครับตรงนี้และตำแหน่งปลอดภัยที่ผมอธิบายเมื่อข้างต้นนะว่าอย่างน้อยขาวต้องหนีชิ่งนะครับไม่ได้วิ่งมาหาชิ่ง ลองซ้อมดูครับจุด ซี เก้า ครับแทงเหลืองครับเหลี่ยมที่อยู่ สามจุดสี่ หนาก็หน่อยบางก็นิดได้หมดครับที่ ซี เก้า ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ ท่านผู้ชมที่ ดูนะครับ คิวทอง OnTv นะครับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรนะฮะถ้าอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมหรือดูแล้วดูอีกยังไม่เข้าใจหรืออยากจะอะไรที่ต่อยอดนะครับทางผมเน้น ต่ายพิจิตรก็ได้เปิดคอร์สสอนอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะถ้าพวกท่านสนใจจะเรียนนะฮะจะเรียนก็สามารถโทรมาได้ครับตามหมายเลขนี้นะครับ ที่อยู่ตามกราฟิกที่ขึ้นนะครับ
อ่ะ
เรียบร้อย
ครับโรงเรียนตาย
อืม
<laughs> นะครับ
<laughs> ครับผมก็ สนใจนะครับเรื่องราวของเทคนิคต่างๆก็ จะไปเรียนนะครับเรียนอย่างเดียวนะครับถึงโทรไปหาแกนะตามช่วงท้ายที่แกบอกเอาไว้นะครับสำหรับใครที่เป็นศิษย์ต่ายคือจริงๆแล้ว
ครับ อ่า
ถ้านักสนุกเกอร์ในวงการกีฬาไทยเนี่ยถ้าใช้คำว่าศิษย์ต่ายจริงๆเนี่ยเยอะมหาศาลมากก็เลยเปลี่ยนให้ไปใช้ตามถิ่นที่อยู่
ใช่ อ่านะครับอย่างชิมสิทธิ์ตาย
นะฮะ อ่ารุ่นนั้นน่ะใช่นะครับตอนหลังก็จะเป็นหมูปากน้ำ
อิดสิทธิ์ตายเยอะ อืม
แมนนครปฐมและอย่างเนี้ยเด็กยักษ์เนี่ยพุทธรังสิตนี่ก็พุทธศิษย์ต่ายเลยนะเพราะอยู่กับพี่ต่ายตั้งแต่ตัวแกสูงร้อยสี่สิบ
อ่าพูดลังสิตอ่า ครับตอนนี้ร้อยแปดสิบ
นี่มันกดไป ร้อยแปดสิบห้า
อุ้ย
<laughs> กินแมวเข้าไปแน่นอนเลยอายุสิบห้าเองนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
ครับ ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสองกันยายนนี้ครับกับสนุกเกอร์แสงโสม Six Red World Championship ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
ครับ
วันนี้บก.จุ้ยคิวทองครับผมบีแหลมสิงห์และทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ